แล้วตอนนั้นคือมีหนี้อยู่หนี้รวมกับดอกที่ค้างอยู่ประมาณล้านสอง
อืม
บอกขายขายไปเนี่ยถ้าคุณขายได้ล้านสี่คุณก็เอาล้านสองมาคืนเราสองแสนเอาไปตั้งตัวจุดที่มันคลิกคือ หลังนั้นผมขายสองล้านสองขายได้สองล้านสองมันก็เลยจุดเกิดจุดคลิกว่าเฮ้ยจากหนี้สินเนี่ยถ้าเรามีความเข้าใจมันเข้าใจในกติกาทางด้านการเงินเนี่ยเฮ้ยมันกลับมาเป็นเงินนะ
ปกติเนี่ยเขียนบทความบอกคนอื่นเขานะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ฮะ
วิธีการลงทุนควรจะมีหลักยึดหลักคิดยังไง วิธีการออมควรคิดยังไงนะครับ
ครับ
จริง ๆ แล้วนี่เป็นคนที่เรียนด้านการเงินมาหรือเปล่าทำไมมีเรื่องหลักยึดหลักคิดตรงนี้เยอะเหลือเกิน
อ๋อ <laughs> ก็ตอนเรียนจบเนี่ยตอนนี้ก็ตอนนั้นก็ crisis พอดี
ครับ
นะครับเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับที่บ้านก็เป็นหนี้เยอะมากนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอะไรรถยนต์นะครับอู่ซ่อมรถอะไรพวกนี้แหละนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ พอเราอยากจะเข้ามาช่วยที่บ้าน
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มเข้าไปแก้ปัญหาเนี่ยถึงได้รู้ว่าที่เรียนวิศวะมาเนี่ยตั้งหลายปีเนี่ย
เออ
และคิดว่ารู้รู้จักเรื่องเงินเงินทองทองนะครับน่าจะเป็นคนคำนวณอะไรเก่งเนี่ยแต่พอจับเรื่องเงินครั้งแรกรู้สึกใบ้กิน
ไม่กินเพราะว่าเพราะว่าวิกฤต
ไม่รู้เรื่องเลย
สี่สิบก็ต้องเข้ามาช่วย
งั้นก็
คือไม่ได้ไปทำงาน
ใช่
คืองานก็หาไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าตอนนั้นนี่หายากเหลือเกิน
ใช่ครับ หายากหายากหายาก
ก็ต้องมางานไม่ได้ ธุรกิจไม่ได้ตั้ง แถมยังต้องมาแก้หนี้อีก
ฮะ ครับ
เป็นยังไงครับตอนนั้น
เอ่อตรงนั้นเนี่ยจริงๆต้องถือว่าเป็นเป็นโชคดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ทำให้ผมเห็นเอ่อโอกาสอะไรบางอย่างเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับเอาอย่างแรกเลยผมเพราะว่าคนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้รู้เรื่องการเงินจริงๆนะครับแม้กระทั่งคนที่เรียนจบสาขาโดยตรงด้านการเงินก็ไม่รู้เรื่องการเงิน
อืม อืม
ดูแลการเงิน corporate ได้ดูแลการเงินบริษัทได้แต่พอการเงินตัวเองทำให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยทำไม่ได้
อืม
นะครับ ผมเข้ามาแก้ปัญหาเนี่ยถึงรู้ว่าตัวเองไม่รู้พอไม่รู้ก็ยอมรับว่าไม่รู้แล้วก็เริ่มหาความรู้
อืม
นะครับจุดคลิกทำให้ที่ที่ผมเข้าวงการการเงินมาเต็มๆเนี่ยเพราะว่า เอ่อเกิดจากความเข้าใจนะครับเรื่องบางเรื่องขึ้นมานะครับเรื่องนั้นเนี่ยเกิดจากการที่เป็นหนี้
อืม
นะครับปรากฏว่าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นหนี้
ครับ
นะครับแบงก์เขาก็อัญเชิญไปประนอมหนี้ตั้งหลายหนแล้วล่ะ
อืม
จนนะครับท้อแล้วแบงก์ก็บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณทำขนาดนี้คุณประนอมหนี้หลายๆคนเนี่ยคุณขายเถอะ
เออ
เนาะขายแล้วก็เอาหนี้มาคืนเราแล้วคุณก็เอาเงินไปตั้งตัวฟังแล้วดูเศร้าๆนะฮะเหมือนรายการฝันที่เป็นจริงนิดนึงนะได้เงินไปตั้งตัวแต่มันคลิกอย่างหนึ่งคือเฮ้ยเดี๋ยว
ครับ เออ
ผมเนี่ยไม่ได้จ่ายหนี้ตั้งหลายรอบนะบ้านหลังนี้เนี่ยแล้วก็เรียกมาประนอมเรียกมาประนอมเนี่ยเฮ้ยผมยังยังขายมันได้อีกเหรอ
อืม คือตอนนั้นเราเครียดมากกับการที่จะต้องมีมาประนอมหนี้กับการไม่มีเงินใช้หนี้
ฮะ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งพอธนาคารบอกว่าคุณก็ขายสิ
ใช่ฮะแล้วตอนนั้นคือมีหนี้อยู่หนี้รวมกับต้นอ่าอ่าโทษทีหนี้รวมกับดอกที่ค้างอยู่ประมาณล้านสอง
อืม
บอกขายขายไปเนี่ยถ้าคุณขายได้ล้านสี่คุณก็เอาล้านสองมาคืนเราสองแสนเอาไปตั้งตัว
ครับ
จุดที่มันคลิกคือ หลังนั้นผมขายสองล้านสองขายได้สองล้านสอง
ได้เงินมาตั้งตัวเป็นล้านเลยนะ
ใช่มันก็เลยจุดเกิดจุดคลิกว่าเฮ้ยจากหนี้สินเนี่ยถ้าเรามีความเข้าใจมันเข้าใจในกติกาทางด้านการเงินเนี่ยเฮ้ยมันกลับมาเป็นเงินนะ แล้วโชคดีนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ผมทำไว้ห้าหลังแบบนั้น
ครับ
มันเลยพลิกจากจากเหมือนกับคนที่พยายามจะขยันหาเงินมาคืนเจ้าหนี้หาเงินมาคืนเจ้าหนี้เหนื่อยสายตัวแทบขาดกับพอเรารู้อะไรง่ายๆแค่นี้พอหลังที่หนึ่งผ่านปุ๊บไม่ต้องห่วงหลังอีกสี่หลังที่เหลือ
อืม ครับ
ด้วยวิธีการเดียวกันมันไปเร็วขึ้น
อ่า ก็ได้มาก็ได้มาห้าล้าน
อ่าเพราะฉะนั้นจากนั้นก็คือเริ่มกลับเรียกว่าเรียกว่าพลิกตัวเองเข้ามาศึกษาเรื่องเงินทองจริงจัง
แต่หลายคนบอกว่าขายบ้านบ้านฉันอยู่อาศัยมันคือสินทรัพย์ของฉัน
อ่า
หลายคนทำใจไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราพลิกมุมคิด
ครับ ใช่ครับ
ขึ้นมาเราก็กลับมาสบายขึ้นแล้วก็ได้เงินที่เหลือมาห้าล้านด้วยเพิ่มเติมด้วย
ใช่ครับ ครับ จุดนั้นคือจุดเปลี่ยนเพราะฉะนั้นคนจะมั่งคั่งร่ำรวยได้เนี่ยขอให้มีความรู้ทางด้านการเงิน
พลิกมุมคิด ครับ จริงๆแล้วเริ่มต้นลงทุนได้อย่างไรฮะ
เอ่อผมเริ่มเริ่มต้นลงทุนเนี่ยนะครับเอ่อผมผมดูอย่างนี้เวลาทรัพย์สินเวลาเราจะมองการลงทุนเนี่ยมันก็จะมีอสังหาริมทรัพย์มีธุรกิจมีหุ้น
ครับ อืม
ใจตอนนั้นก็อยากจะลงทุนหุ้นนั่นแหละอันดับแรกๆเลยจะลงทุนหุ้นก่อนแต่ว่ารู้สึกว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่มันมันใช้ leverage ไม่ได้
ครับ
คือไม่มีใครกู้เงินให้เราให้เรากู้เงินมายืมเพื่อจะลงทุนในหุ้น
มาลงทุนหุ้นอ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยมองอันอื่นก่อน
ครับ
นะครับก็มีความโชคดีอ่ะมาเราเราเริ่มต้นจากอสังหาริมทรัพย์อย่างที่บอกฮะเคสแบบนั้นนะฮะเราก็เริ่มต้นมาจากการทำทำอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า
อืม อืม
จากนั้นก็พลิกแล้วก็เริ่มมาทำธุรกิจของตัวเอง
คือห้าล้านนั้นมาทำอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า
<laughs> ใช่แล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเอง
<laughs> ครับ เออ ครับ
สร้างธุรกิจขึ้นมา
อืม
พอสร้างธุรกิจขึ้นมาปุ๊บเรามีมุมมองกับหุ้นแบบเข้าใจ
อืม
เพราะคนถ้าคนซื้อหุ้นแบบแบบฟังโบรกเกอร์คุณก็จะรู้แค่ว่าธุรกิจนี้คือธุรกิจอะไรทำอะไรผลประกอบการดีไหมแต่ถ้าคุณเป็นคนทำธุรกิจเลยเนี่ยแล้วคุณมามองหุ้นเนี่ยวิธีมองมันจะมีความลึกลึกซึ้งมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำเป็น
อืม
strategy ตัวเองง่ายๆจากจุดนั้นนะครับเริ่มจากอสังหาแล้วพัฒนาขึ้นมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการลงทุนของผมภาพรวมๆก็คือ
ครับ
สร้างธุรกิจเพื่อให้มีกระแสเงินสด
อืม ครับ
แล้วกระแสเงินสดนั้นเนี่ย บวกกับเงินกู้แบงค์เพื่อทำอสังหา
อืม
ให้ได้กระแสเงินสดที่เป็นบวก
ครับ
และกระแสเงินสดที่เป็นบวกที่ออกมาจากอสังหานั้นเก็บสะสมไว้เพื่อลงทุนในหุ้นที่มัน leverage ไม่ได้
ครับผมเห็นบอกว่า พอร์ตการลงทุนจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเก็บเงินไว้กันตาย <laughs> ประทังชีวิตไว้
ครับ ครับ นะฮะ
แล้วที่เหลือเอาลงทุนหมดเลยเหรอฮะ
คือผมว่าตรงนี้มันอยู่ที่ strategy แต่ละคนนะ
เออ
คือผมมองว่าเอ่อถ้าเรามีความรู้ทางด้านการเงินจริงๆเนี่ยเราไม่ค่อยกลัว
ครับ
เราไม่ค่อยกลัวเพราะฉะนั้น ผมเอ่อเลยเผื่อเงินว่าเอานะถ้าชีวิตเรานะเกิด ใช้ภาษาคือหมดเนื้อหมดตัวนะ
ครับ
เรามีเงินที่จะดูแลชีวิตได้เป็นปีอ่ะ
อืม
อ่านั่นก็ต้องกันไว้ก็ต้องกันไว้ให้ครอบครัวเลย
การเงินไว้หนึ่งปี
อ่ากันเงินไว้เลย
หลักคิดง่ายๆครับ
อ่ากันเงินไว้เลย คือดูค่าใช้จ่ายตัวเองคูณสิบสองเอาก็ได้
ครับ
คุณก็จะเห็นแล้วนะครับเริ่มต้นผมคิดอย่างนั้นเลยนะเอาวะถ้าเกิดงงๆตกงานเงินหมดอย่างน้อยมีดูแลตัวเองสิบสองเดือนไม่งงแน่ๆคนเรามีเงินใช้สิบสองเดือนยังไม่งงนะ
อืม อืม ครับครับ
ถูกไหมยังหาทางต่อไปได้
อืม
แล้วที่เหลือก็คือช่วงที่เริ่มต้นลงทุนเนี่ยผมแบบ ใส่เต็มที่
อืม
ด้วยความที่ติดลบไปฮะโมเมนตัมมันทำเราเล่นเบาๆไม่ได้เราก็ต้องแบบเฮ้ยคิดแบบ
อืม
ตัดจัดปุ๊บถ้าเกิดมีเงินเผื่อปลอดภัยปุ๊บที่เหลือก็สู้เต็มตัว
อืมเอ๊ะติดลบจากอะไรคือติดลบจากจากการแก้หนี้สินเนี่ยเหรอฮะหรือว่าติดลบจากการลงทุนหุ้น
ใช่ครับใช่ครับ คือที่บ้านฮะ
อ๋อครับ
คือผมไม่รู้เรื่องขนาดที่ว่าเอาง่ายๆเอาง่ายๆไม่รู้เรื่องขนาดว่าหนี้ธุรกิจคือหนี้ธุรกิจ
เออ เออ
เอาตัวเองไปผูกพันเป็นหนี้ด้วย
นั่น
โดยการที่หาเงินได้ก็ไปกู้
ครับ
ทำงานได้ถูกไหมฮะก็เอาสลิปเงินเดือนไปกู้ต่ออีกเพื่อกู้เพื่อเอาเงินมาส่งธุรกิจที่บ้าน
อ่า อื
มันก็เลยทำให้เราเป็นหนี้แบบนี้คือความไม่รู้เรื่องการเงินเลย
ม อ๋อติดลบตัวเองติดลบตัวเอง
ใช่ฮะ
เออ
แยกไม่ออกระหว่างว่าจริงๆธุรกิจถ้าเขาเป็นปัญหาก็เป็นปัญหาธุรกิจไปอย่าเอาบุคคลเข้าไปเกี่ยว
ครับ อืมอืม
นั่นมันก็เลยคลิกมาเป็นทีละทีละเปลาะทีละเปลาะ
ครับแล้ววิธีการคือทั้งหมดนี่คือเอาไปลงทุนอะไรฮะหุ้นหรือว่าแบ่งแบ่งแบ่งพอร์ตยังไง
ถ้าเป็นเงินสดเนี่ยผมผมเงินสดผมจะไม่เอาใส่ที่หุ้นธุรกิจเนี่ยผมพยายามสร้างโดยการที่ไม่ใช้เงินพยายามดึงหุ้นส่วน
อ่า ดีที่สุด อืม
พยายามขายวิธีขายขายวิธีคิดแล้วก็ดึงยืมเงินคนอื่นมาลงทุน
ครับ
พยายามไม่ใช้เงินตัวเอง
เอ้าไม่ใช้เงินตัวเองเลย <laughs> เออ
ใช่ใช่พยายามใช้ให้น้อยที่สุด
ครับ
ใช้น้อยที่สุดนี่คือหลักของธุรกิจอยู่แล้วฮะ
อืม
ใช้เงินตัวเองให้น้อยที่สุดเพื่อแบ่งหรือกระจายความเสี่ยงออกไปแล้วธุรกิจนี้ปล่อยเช่าได้เงินอีก
อ่าอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องทำรายได้
อ่าก็เอาเงินทั้งหมดก็มาพักไว้เพื่อจะรอลงทุนในหุ้น
อ๋อนี่คือที่มาของเงินลงทุนใน
อ่าเป็น strategy ส่วนตัวเราทำธุรกิจมาเนี่ยเราได้เงินมา
ครับ อืม
ถ้าอยู่นิ่งๆ
อ่าผม
หรือเอาไปฝากเงิน
ไปฝากแบงค์ได้ได้ได้ดอกเบี้ย
<laughs> มันไม่ทันไง
<laughs> ครับ
มันไม่ทันเงินเฟ้อ
อ๋อเออ
ถูกไหม คือเขาบอกว่าเงินเฟ้อ สามจุดห้า จริงไม่ใช่ สามจุดห้า ด้วยนะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไม่เคยขึ้นทีละ สามเปอร์เซ็นต์ จริงไหม
อ๋อมันขึ้นทีห้าบาท
ถูกไหมฮะสามสิบก็สามสิบห้าเลยฮะ
อ่า
ถูกไหมฮะโอ้มันขึ้นทีละ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นมันไม่มี สามเปอร์เซ็นต์ หรอกครับในชีวิตจริงอันนั้นคือตัวเลขที่เขาเรียกว่าเฉลี่ยและเปรียบเทียบกันมา
ครับผมอืม
เพราะฉะนั้นโอ้โหมันอยู่ตรงนั้นมันหมดแน่เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นก็ลงทุน
วิธีการลงทุนหุ้นจริงๆเลือกดูบริษัทเลือกดูได้ง่ายมากเลือกไงฮะ
ครับ ผมมองอย่างนี้ เอ่อเราไปทำให้ยากเอง
เออ
นะฮะเวลาลงทุนในหุ้นผมถามว่าหุ้นกำไรจากอะไรผมเชื่อว่ามันก็มีอยู่สองอย่าง
ครับ
หนึ่งก็คือเงินปันผลจากธุรกิจนั้นเราซื้อหุ้นตัวนี้หุ้นตัวนี้เขากิจการเขาดีเขาก็มีปันผลให้เราใช่ไหมครับอีกอันนึงก็คือส่วนต่างราคา
ครับ ครับ
ซื้อสิบบาทขายสิบห้าบาทถูกไหมฮะ
อ่าอันนี้คนส่วนใหญ่หวังไว้
คนส่วนใหญ่หวังไว้อันหลังนี้นะฮะ
<laughs> ครับผมเออ
อันแรกนี่เป็นน้ำจิ้มนะเป็นผลตอบแทนแบบน้ำจิ้มอันหลังนี่ผมถามนิดนึงว่า
ครับผม
โดยปกติเวลาเราซื้อกันเนี่ยเราซื้อนะครับเราพยายามหาวิธีการคำนวณ มากมายเลยว่าราคาในอนาคตมันน่าจะเป็นเท่าไหร่
อืม discount กลับลงมาคิดกระแสเงิน
ใช้อ่า discount cash flow ใช้อะไรต่างๆมีการประมาณการว่าปีอ่าที่ผ่านมากำไรเท่านี้อีกสองปีน่าจะกำไรแบบนี้
เสร็จ เออ เออ
forecast ไป
เออหลายคนที่ไม่ลงทุนหุ้นเพราะเขาเขาบอกคิดไม่ออก
เออแล้ว discount cash flow กลับมา
ครับ
ถูกไหมฮะว่าราคาวันนี้น่าจะเป็นตรงนี้อ้าวเฮ้ยมันเกินจากวันนี้นะถ้าคิดแล้ววันนี้น่าจะอยู่ที่ห้าสิบบาทวันนี้ยังสี่สิบซื้อได้
เออ
ผมถามบอกว่าไอ้ที่มองไปข้างหน้านะใครเห็นบ้าง
เออเออ
ถูกไหมฮะใครรู้บ้างว่ามันจะเกิดแบบนั้นจริง
ส่วนใหญ่โบรกเกอร์รู้
ถูกไหมฮะทีนี้นักลงทุนที่ขาดทุนเนี่ย
<laughs> ครับ
ถูกไหมฮะ คุณโทรถามโบรกเกอร์โบรกเกอร์เขาไม่ได้บอกอะไรผิดหรอกครับเขาก็มีวิธีการคำนวณของเขา
ครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการลงทุนเนี่ยคือคำว่าแผนการ เขาบอกคุณว่าซื้อตรงเนี้ย คุณรู้หรือเปล่าว่ามันต้องออกที่ราคาเท่าไหร่
เออไม่มีใครบอกนะ
ถูกไหมฮะ โบรกบอกคุณว่าราคาหุ้นตอนนี้สิบบาท
อืม
วันนั้นวันที่คุณซื้ออ่ะมันต้องเห็นวันคุณต้องรู้ว่าคุณจะออกเมื่อไหร่ตั้งแต่วันที่คุณซื้อแล้ว
เออหลายคนไม่รู้นะหลายคนบอกว่าหุ้น ตัวนี้ยังถูกอยู่มีโอกาสไปได้ต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เข้าเลย
อ่านี่คือคำว่าแผนการ เพราะฉะนั้นการประเมินการลงทุนเนี่ยอย่าทำให้ยากเกินไป
ครับ
นะครับ ถ้ามันยากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้คุณมักง่ายไปเลย
อืม
ถ้ายากปุ๊บผมก็ไม่คิดเอง
อืม
ผมก็พึ่งโบรกเกอร์ แต่ทีนี้พอพึ่งโบรกเกอร์อย่างเดียวปุ๊บคุณมักง่ายละ
ใช่ อืม
คุณเล่นยกหูโทรศัพท์คุณดูในรายการเอาว่าเอ้ยมันต้องตัวเลขเท่าไหร่
อ่า
คุณทำการบ้านของของคุณเองน้อยเกินไป เป็นวิธีการผมง่ายๆเลย ผมเอาตะแกรงคือผมว่าใช้หลักเอ่อวอร์เรนบัฟเฟต
อ่า
นะครับ เคยอ่านหนังสือแบบเฮ้ยวอร์เรนบัฟเฟตพูดนะลองอ่านซะหน่อย หลักการเลือกหุ้นเขาง่ายมากนะหนึ่งลงทุนในหุ้นที่ดี
ครับ
ราคาที่เหมาะสม
อืม
ถูกไหมครับ ผู้บริหารดีแล้วก็มีความสามารถในการแข่งขัน อ่านแล้วดูเหมือนไม่เป็นไม่เป็น trick อะไรเลยเนาะ
ใครๆก็รู้
เออใครๆก็รู้
ก็ก็ผมต้องการลงทุนหุ้นที่ดีอยู่แล้วเออครับ
ถูกถูกถูก แต่ในความเป็นจริงก็แค่นั้น ในความเป็นจริงก็แค่นั้น
เออ
เพราะฉะนั้นทุก ๆ ช่วงของของชีวิตเนี่ย ผมจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยเปิด
อืม
ไม่ค่อยเปิดดูราคาหุ้นอะไรมากมายนัก
อืม
ผมจะทำ stock watch ของผมไว้
ครับ
นะครับ ผมเลือกจากหุ้นที่ผมรู้จักและเข้าใจอ่าผมสมมติยกตัวอย่างว่า ปีที่แล้วน้ำท่วม
อืม
เราลองคาดกันเล่นๆว่าเอ๊ะบริษัทขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านน่าจะกำไรในปีนี้ปีนี้ไหม
เออมันก็มีความเป็นเป็นได้ใช่
มีโอกาส เห็นไหมฮะ
ครับ
เออแล้วผมก็เข้าใจวิธีการของเขาคือเขาเอาของไปขาย
อืม
ถูกไหมตั้ง shelf แล้วคนก็ซื้อ เออกระบวนการมันง่าย ไม่ซับซ้อน
ครับ
ถูกไหมฮะซื้อมาราคาหนึ่งขายอีกราคาหนึ่งมีกำไรจบ
อืมอืม
แล้วแนวโน้มดีเนี่ยผมเนี่ยตะแกรงข้อแรกผมนะผมก็เอามาเร็วๆแบบนี้ก่อนอ่ะหุ้นแบบนี้ผมก็เริ่มสนใจแล้ว
ครับ
นี่คุณน่าสนใจ จากนั้นผมก็เอาตะแกรงง่ายๆสามตัวอาจจะเป็นอัตราส่วนทางด้านการเงินหน่อย
ครับ
นะครับก็คือดูอัตราผลกำไร สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมสอง อาร์ โอ เอ ถูกไหมฮะ
อืม
บริษัทนี้เขามี infrastructure มีโครงสร้างพื้นฐานอะไรเต็มไปหมดเลยเขาใช้คุ้มไหม
ครับ
เขาเอามาผันเป็นผลกำไรได้เยอะแค่ไหนก็ดู อาร์ โอ เอ
อืม
ผมก็เอาตะแกรงว่าถ้า สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยกำลังดี ผมมี warehouse ผมมีโรงงานผู้บริหารเก่งแค่ไหนอะทำเงินจากสิ่งที่มีอยู่แค่ได้แค่ไหน
ครับ อืม ครับ
และตัวสุดท้ายก็ อาร์ โอ อี
อืมกำไรกับจากทุนเราเนี่ยแหละ
นะครับ ใช่ครับอัตรากำไรต่อผู้ถือหุ้นนะ
อ่า อืม
งั้นก็ดูว่าเขาเขาจ่ายเรามากแค่ไหน ผมก็ดูเอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบ
ครับ
สิบห้า ตะแกรงเราเร็ว ผมก็ผ่านข้อหนึ่ง
อืม
ได้หุ้นที่มีคุณภาพมามอง
อืมถือว่าเป็นตะแกรงล่องล่อนก่อนหนึ่งชั้น
เร็วๆ เร็วๆใช่
ไปเปิดดูได้เลยคลิกง่ายมากเพราะเราสามารถที่จะไปเห็นตัวของผลประกอบการของเขาแล้วก็อัตราส่วนทางการเงินของเขา
ใช่ครับ มีหมดเลย
อย่างง่ายๆ
มีหมดเลย
ใน dot or dot th
มีหมดมีอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับอืม
พอมีอยู่แล้วปุ๊บ ทีนี้ปัญหายากมันมาละ
เออ
ลงทุนที่ราคาเหมาะสม
เออ
ถูกไหมฮะ เอ้ย มันจะซื้อยังไงทีนี้ราคาเหมาะสมดูจากอะไร
ครับ
ผมก็ผมก็เอาง่ายๆเหมือนกัน ผมเอาตะแกรงคือ พี อี
อืม
พี อี ก็คือตัวอัตราส่วนนะฮะ ราคาขายต่อกำไรถูกไหมฮะ
อ่า ต่อกำไรต่อหุ้นครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์ผมไม่ง่ายก็คือ ถ้ามันเกินสิบเท่าไปผมก็ไม่ซื้อแสดงว่ามันของแพง
อืม
ผมคนทำธุรกิจผมผมมองว่าถ้าผมลงทุนหนึ่งร้อยบาทเออราคาขายผมร้อยบาทเนาะ
ครับ
แล้วผมได้กำไรแค่สิบบาทเงี้ย
เออ
เออผมทำอย่างอื่นนะผมมาทำอย่างอื่นก็ได้ผมมีธุรกิจผมทำกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากของที่ผมขาย
อืม
ผมเขียนหนังสือเงี้ยผมเขียนหนังสือเงี้ยขายลายเส้นไปปุ๊บเนี่ยผมอยู่เฉยๆผมก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ต้องไปเสี่ยงมีต่ำกว่าสิบมีเกินสิบถูกไหมฮะ
อืม เออ เพราะอันนี้มันมันไม่ใช่ต่อ <laughs> มันไม่ใช่ต่อวันต่อเดือนมันต่อปี
ต่อปีเอาอยู่เฉยๆเอาไม่บอกให้ครับ
เออ เอาเงินร้อยบาทได้เงินกลับมาสิบบาทต่อปี
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันแพงกว่านี้ถ้าเกิดบอกพี
เออ ครับ
อี เป็นสิบสองก็แสดงว่าตัวหารเยอะแล้วถูกไหมฮะ
อ่า
เออมันแสดงว่ามันกำไรคุณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่เอา
อ่า
ผมก็รอ
วันนี้ตลาดหุ้นไทยนี่ พี อี นี่ <laughs> สูงกว่าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เกิน เกินฮะเกิน เพราะฉะนั้นผมบอกว่าเนี่ยเชิญผมมาพูดนี่เดี๋ยวเหนื่อยนะเพราะว่าบล.เขาอาจจะไม่ชอบ
เออ <laughs>
<laughs> เขาอยากให้มีคนซื้อถูกไหมแต่พอไอ้เนี่ยวิธีคิดของผม
เออ เออ อืม
เป็นโจทย์ของการลงทุนของผมคือแผนการกับวินัยเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมรอก็คือผมก็มี Stock Watch มีหุ้นอยู่ในใจอยู่ สี่ห้า ตัวรอดูอยู่
อืม
ว่าเมื่อไหร่ที่มันเกิดราคาเปลี่ยนแปลงผมก็จะเข้าไปซื้อ
ณวันนี้มีหุ้นอยู่ในพอร์ตไหม
ตอนนี้ไม่มีฮะแต่มี
ไม่มีเลย
Stock Watch รออยู่
แต่เรามี Stock Watch รออยู่เพราะเรารอตอนนี้เราเก็บเงินสดไว้
อ่าตอนนี้ห้าตัวหกตัว ใช่ครับตามวินัยทำทำตามวินัยของตัวเองทำตามแผนการตัวเอง
อ่า
แล้วก็คิดว่ามีโอกาสจะได้ใช้อะ
เออ
แล้วถึงเวลาบอกเอ้ยแล้วคุณรู้ได้ไงว่าหุ้นมันจะลงไปเมื่อไหร่ผมก็บอกไม่รู้ทีนี้มันอยู่ที่แผนการแต่ละคน
เออ ใช่ ครับ
บางคนเนี่ยพอ หนึ่งพัน ปุ๊บตกแบบเก้าร้อยก็เก็บแปดร้อยก็ทยอยเก็บก็คือเอาเงินในมือเนี่ยแบ่งทยอยซื้อ
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็แล้วแต่แต่ของผมนี่เป็นประเภท ไปให้ถึงที่สุด
เออ
แล้วพอมันปีอย่างอย่างอย่างตอนปีสองพันแปดเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อตอนที่มันสามร้อยกว่านะต่ำกว่าสี่ร้อยต่ำสามร้อยแปดสิบนี่ก็ไม่ได้ซื้อผมรอให้มันขึ้นมานี่คือฝุ่นตลบอ่ะผมใช้ว่าเมื่อฝุ่นตลบ
ครับ
พอสี่กลับมาขึ้นมาตอนนั้นผมเข้าประมาณสี่ร้อยห้าสิบถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
แล้วมากลับมาดูที่หุ้นในมือทุกตัวที่เราทำทำ stock watch ไว้มันยังดีอยู่หมดเลยอ่ะ
เออ
บริษัทเขาไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ผมซื้อบริษัทที่ผมซื้อบริษัทที่ทำมาหากินในประเทศไทย
ครับ
ไม่ได้กระทบอะไรกับอเมริกา
อืม
ถูกไหมฮะเข้าที่สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากพอมันขึ้นมากลับมาที่แปดร้อย เก้าร้อยแน่นอนฮะมันคือผลกำไร
กำไรกี่เท่า
สามเท่าโดยเฉลี่ย
เท่า สามเท่าโดยเฉลี่ย
ใช่ฮะ
ในพอร์ตตัวเองแต่ว่าวิธีการเลือกซื้อหุ้นเนี่ยเราต้องเลือกซื้อประเภทประเภทไหนยังไงฮะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วพอ Stock Watch แล้วถูกไหมมีราคาในใจแล้วผมจะมีอันที่สามไงก็คือเรื่องดูความสามารถในการแข่งขันดูเรื่องข่าวที่มันมีผลกระทบ
อืม อืม อ่า ครับ
ตรงนี้ผมถึงบอกว่าคนที่ลงทุนแบบมักง่ายที่ฟังอย่างเดียวแล้วก็ซื้อพวกนี้ยังไงก็เจ๊งผมยกตัวอย่างนะมีข่าวมาสักข่าวหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเกิดผลกระทบที่เราอาจจะไปไปเชื่อกันเองฟังฟังกันมาเองก็ได้เขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เชื่อเขาอะโดยไม่ไตร่ตรองอะไรเลยอันนี้น่ากลัวที่สุด
เออ คือเราต้องรู้อย่างถ่องแท้
ต้องศึกษา
ให้จริงเราถึงจะไปตัวแรกได้ว่าไอ้ไอ้สามตัวเนี่ย อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี อัตรากำไรสุทธิเนี่ยมันจะคงอย่างนี้อยู่อีกนานต่อไปหรือเปล่า
ครับ อ่า ใช่ครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เข้าใจธุรกิจก็ก็เพี้ยนไปเลย
อืม
คุณก็ไปนั่งฟังแต่ตัวเลขซึ่งเป็นราคา
บางคนบอกเอาคราวนี้การขึ้น เอ็น จี วี
นะ
กับปตทปตทได้ประโยชน์
เออพอได้ประโยชน์จริงหรือเปล่า
จริงเปล่าจริงหรือเปล่า เอาถามพี่
เออแล้ว ก็บอกว่าอ่ะผมบอกว่าถ้าไปดูสัดส่วนโครงสร้างของปตทอ่ะส่วนที่มันเป็นมันเป็นแก๊สธรรมชาติอ่ะ
ครับ
นิดเดียว เมื่อเทียบกับน้ำมันเบ้อเร่อเลย
เออ
เพราะฉะนั้นไอ
คือแก๊ส เอ็น จี วี ที่เอามาใส่รถยนต์เนี่ยตอนนี้เนี่ยปั๊มเขาไม่ได้เยอะเลย
เออที่จะเพิ่มราคาเนี่ย เออไม่แล้วก็มันเป็น section เดียวเล็กๆ section หนึ่งในในธุรกิจของปตททั้งหมด
ของปตท เออ
เพราะฉะนั้นไอ้นั่นอาจจะไม่ได้ทำให้กำไรเขาเยอะก็ได้แต่พอมามองจริงๆแล้วไอ้น้ำมันที่ขึ้นราคาอยู่อ่ะมันอาจจะมีผลก็ได้
อ่า
เห็นไหมฮะไอ้ธุรกิจอีกด้านหนึ่งที่ใหญ่กว่าคือด้านน้ำมันน้ำมันเขาใหญ่กว่าตั้งเยอะ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ขึ้นนิดเดียวอาจจะไม่กระทบก็ได้
อ่าต้องดูให้เป็นบางคนบอกเอ็นจี
ต้องดูให้เป็น
วี ไปขึ้นไม่ใช่คุณต้องดูดีว่าธุรกิจหลักของเขาเป็นยังไงแล้ว
ใช่ฮะ ต้องดูหลายมิติ
เออว่าเขาขึ้นจากอะไรขึ้นบอก
เออ
ถ้าบอกว่าขึ้น
เอ็น จี วีขึ้น
จากเอ็นจี วี แล้วผิดเลย
และขายได้น้อยลงจริงไหมก๊าซก๊าซ เอ็น จี วี จะขายได้น้อยลงจริงไหมผมบอก
จริงไหม
เขามีบัตรเครดิตนะ
เออเพราะฉะนั้นแท็กซี่
<laughs> แท็กซี่ก็มีบัตรเครดิตนะ
แล้วดีไม่ดีแท็กซี่ได้ได้ขึ้นค่าราคาค่าโดยสารอีก
จะได้ขึ้นราคานั่นเองนะใช่ไหมเอ้าผู้บริโภคมีมีมีกำลังจ่ายแล้วไง
เออเราก็ต้องดูดีๆ
ทุกอย่างก็มันก็ลงตัว
เพราะฉะนั้นวิธีการดูต้องเข้าใจธุรกิจ
ผมว่าไปไปเออแล้วเราลงไปที่ลึกลงไปที่ตัวเลขอย่างลึกซึ้งดีกว่า
อย่างถ่องแท้ วิธีการเลือกขายล่ะ
เลือกขายจริงๆผมก็มีในใจอ่ะก็คือจริงๆโดยปกติก็
เออ ต้องตั้งราคาไว้ในใจก่อนเหมือนที่บอกเราตั้งแต่ทีแรกตอนนั้น
ใช่ครับใช่ครับก็มี พี อี ไว้ในใจว่าขึ้นไปประมาณสิบสอง สิบห้าอะไรเงี้ยก็จะดูแล้วก็จะขายแต่ว่าตรงนี้มันต้องต้องต้องบอกงี้ครับว่าบางทีเราเซตไว้
อืม
แต่ว่าต้องมอนิเตอร์มันด้วย
อืม
พอพอเราซื้อเนี่ยตอนซื้อเราคิดว่ามันดีเนี่ยแต่พอมอนิเตอร์ปุ๊บอาจจะไปไม่ดีเนี่ยก็ต้องรีบเอาออกไป
ครับอืมเดี๋ยวผมขอกลับมาถามเรื่องซื้อนิดนึงเวลาซื้อเนี่ยมันเหมือนกับ ถ้าหุ้นลงเนี่ย ฟังดูเหมือนกับซื้อตอนหุ้นลงนะจะซื้อตอนหุ้นลง
ครับ ครับ
มันเหมือนรับมีดแล้วมีดมันบาดแล้ว
ครับ
วิธีการมันเป็นยังไงพอมันบาดมือปุ๊บมันมันลงไปอีกอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เด้งขึ้นมาเลย
ครับ โจทย์มันโจทย์มันคือกลับไปที่มูลค่าที่มันวิ่งขึ้นลงนั่นคือราคาทุกคนคำว่าราคาเนี่ยไอ้ราคาที่ขึ้นอยู่บนกระดานเนี่ยมันคือการยอมรับตรงกัน
อ๋อเราก็ดูมูลค่า ครับ ครับอืม
ของทุกคนที่เป็นผู้ซื้อณขณะนั้นเราเราไม่ได้เข้าทุกตัวนะฮะเราก็เลือกเพราะเรามี stock watch ไว้ถูกครับ
อ่ามี stock watch อยู่ ต้องมีก่อนอืม
เพราะฉะนั้นณวันที่ผมไม่ได้ลงทุนผมไม่ได้ไม่ทำการบ้านเรื่องหุ้น
อืม
ผมทำการบ้านอยู่เสมอแล้วก็รอจังหวะมีแผนการและมีวินัยชัดเจน
เพราะว่าอย่างไรถ้าเกิดว่าตามพื้นฐานมันก็ต้องขึ้นไปอยู่แล้วนะครับเสียดายวันนี้เวลาน้อยจริงๆมันน่าจะมีการคุยที่มากกว่านี้เพิ่มเติมนะครับไว้วันหลังเราเชิญมาใหม่ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณจักรพงษ์ครับ
ใช่ครับ ไม่เป็นไรฮะ <laughs> ได้ครับ ได้ครับผม ครับสวัสดีครับ